สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะพบกับจัยซังพารวยเช่นเคยนะคะ สวัสดี FC เก่า FC ใหม่ทุกๆคนนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องคะขอบคุณหลายๆค่ะ วันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางนิเคอิ VIP เช้าบ่ายนะคะ วันที่ 5 ตุลาคม 2565 นะคะ ก่อนคำนวณนะคะพี่น้องคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ ค่ะพี่น้องค่ะก่อนคำนวณนะคะ วันที่ 4 ใจไม่ได้ลงให้เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าใจลงในกลุ่มนะคะ วันที่ 4 ใจให้เด่นรอบเช้า หาแผ่นไม่เห็นเนาะพี่น้องเนาะก็ไม่รู้ว่าเข้าหรือเปล่านะคะสำหรับวันที่ 4 ต่อวันที่ 5 เลยนะคะพี่น้องคะ ไม่ใจไม่ได้เขียนไว้ในแผ่นเหมือนเดิมนะคะพี่น้องเพราะว่าถ้าวันไหนฝนตกใจก็เร่งรัด เอาเข้ากลุ่มส่วนตัวเลยนะคะพี่น้องคะก็เลยเป็นเหมือนจะติดจะขัดนิดหน่อยนะคะ ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ เด่นรอบเช้านะคะอยู่ที่
นี่เป็นสี่
8 และ 7 ค่ะ จับคู่หาความน่าจะเป็นนะคะ 85
โอ้
84 89 80 87 82 ค่ะ 7 นะคะ 75 74 72 71 70 79 ค่ะ ต่อรอบบ่ายนะคะพี่น้องค่ะเด่นรอบบ่ายอยู่ที่ 5 และ 4 นะคะ จับคู่หาความน่าจะเป็นนะคะพี่น้องค่ะ 5 นะคะ 58 57 54 56 50 59 ค่ะ 4 นะคะพี่น้อง 48 47 46 40 49 แล้วก็ 42 นะคะ ประมาณนี้นะคะพี่น้องคะชอบหรือเปล่านะคะ ชอบตาม ไม่ชอบเลื่อนผ่านได้เลยนะคะ สถิติจะมีเข้ามีหลุดทุกวันนะคะพี่น้องคะสำหรับเลขเด่นประจำวันนะคะ ก็คือเลข 4 และเลข 9 นะคะ ชอบหรือเปล่านะพี่น้องเนาะมาดูคู่ตัวเด่นนะคะ 8 7 5 4 นะคะ จะจับตัดทอนลงให้เหลือประมาณ 6 คู่นะคะ ถ้า FC ท่านไหนที่เข้ามาใหม่ก็ดูให้ชินก่อนนะคะ ค่อยตามนะคะ อย่าเพิ่งเห็นแล้วตามเลยนะคะจังค่ะบางวันก็เข้าบางวันก็หลุดเหมือนกันนะคะ คู่ตัวเด่นนะคะดัง 85 ค่ะ 84 87 7 ก็ 75 74 นะคะ ใจชอบอีกหนึ่งคู่ก็คือ 79 นะคะ รอบบ่ายนะคะ 5 และ 4 58 57 54 48 47 นะคะนะคะประมาณนี้นะคะ เด่นประจำวันก็คือ 4 และ 9เนาะพี่น้องเนาะแล้วแต่ชอบก็แล้วกันนะคะ ชอบก็ตาม ไม่ชอบก็เลื่อนผ่านได้เลยนะคะสำหรับ FC ท่านไหนที่ชอบวิ่งลูดนะคะ ตัวเลข 4 ตัวนี้นะคะ 8 7 5 4 สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะพี่น้องคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ใจก็จะเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชม ทุกการกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะคะพี่น้องคะขอบคุณหลายๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ โชคๆมันๆค่ะพี่น้องคะสวัสดีค่ะ